กลับมาพบกันอีกครั้งใน โหราไขปริศนาอาถรรพ์ณที่แห่งนี้ที่ซึ่งแสงสลัวของตะเกียงขับไล่ความมืด แต่ไม่อาจขับไล่ความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ได้ ว่าอย่างไรล่ะหนูดาว คืนนี้มีข้อสงสัยอะไรมาให้ลุงช่วยไขอีกหรือ
นี่สิคะคุณลุง พอดีเลยค่ะ เมื่อตอนกลางวัน ดาวเพิ่งไปร้านตัดผมมา แล้วก็ได้ยินช่างเขานินทาลูกค้าคนหนึ่ง ที่ยืนกรานจะตัดผมให้ได้วันนี้ ซึ่งเป็นวันพุธพอดี ดาวเลยสงสัยมาตลอดทางเลยค่ะว่าทำไมต้องห้ามตัดผมวันพุธด้วยคะ มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
<laughs> เรื่องของเส้นผมไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะหนูดาว ในทางไสยเวทแล้ว เส้นผมเป็นดั่งสายอากาศรับพลังงาน เป็นของสูงที่ติดตัวเรามาแต่กำเนิด การจะตัดสิ่งใดออกจากกาย จึงต้องดูฤกษ์ดูยามให้ดี และวันพุธนั้นถือเป็นข้อห้ามสำคัญมาแต่โบราณกาล
เพราะอะไรล่ะคะ เกี่ยวกับวิญญาณอีกหรือเปล่าคะ
เรื่องนี้ลึกซึ้งกว่านั้น มันเกี่ยวกับบารมีและชนชั้น ในสมัยก่อน วันพุธถือเป็นวันมงคลสำหรับพระบรมวงศานุวงศ์ เป็นวันที่พระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายชั้นสูงจะทรงเครื่อง หรือตัดผม หรือทำพิธีที่เกี่ยวกับเส้นพระเกศา การที่สามัญชนคนธรรมดาจะมาตัดผมในวันเดียวกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน จึงเปรียบเสมือนการตีตนเสมอท่าน เป็นการกระทำที่ข่มบารมี และอาจนำมาซึ่งเสนียดจันไร และความอัปมงคลสู่ตัวเองได้
โห เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเคารพ และลำดับชั้นทางสังคมนี่เองเหรอคะเนี่ย
ถูกต้อง และในทางดาราศาสตร์ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำวันพุธนั้น เป็นดวงดาวแห่งการเจรจา ค้าขาย และการเกษตรกรรม การเติบโตงอกงาม การตัดผมในวันนี้จึงเหมือนการตัดลาภ ตัดทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองของตนเอง ลุงเคยได้ยินเรื่องเล่าของเสมียนคนหนึ่งในตลาด
เล่าเลยค่ะคุณลุง ดาวอยากฟัง
เสมียนผู้นั้นกำลังจะไปเสนองานกับเจ้าสัวใหญ่ในวันพฤหัสบดี เขากังวลเรื่องบุคลิก จึงอยากจะตัดผมให้ดูดีเสียก่อน แต่คิวร้านตัดผมเต็มหมด เหลือว่างแค่วันพุธบ่ายเท่านั้น ช่างตัดผมทัดทานอย่างไรเขาก็ไม่ฟัง บอกว่าเป็นเรื่องงมงาย สุดท้ายช่างก็ยอมตัดให้ แต่ปรากฏว่าในวันพฤหัสบดี วันที่เขาไปพบเจ้าสัว ทุกอย่างกลับผิดพลาดไปหมด เขาพูดจาติดติดขัดขัดๆลืมเนื้อหาสำคัญที่เตรียมมา เสนองานอย่างไรก็ไม่เข้าหูเจ้าสัว สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธกลับมาอย่างไม่เป็นท่า เสมียนผู้นั้นเชื่อว่า โชคลาภและวาทศิลป์ของเขาถูกกรรไกรตัดทิ้งไปพร้อมกับเส้นผมในบ่ายวันพุธนั่นเอง
โห แค่ฟังก็รู้สึกเสียดายแทนเลยค่ะ แต่ในยุคสมัยนี้ที่ไม่มีชนชั้นแบบนั้นแล้ว ความเชื่อนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมคะ หรือว่ามีเหตุผลอื่นหรือเปล่าคะคุณลุง
<laughs> ฉลาดมากหนูดาว ถูกต้องเลย มันมีกุศโลบายอันแยบยลซ่อนอยู่เสมอ
กุศโลบายอะไรเหรอคะ
อย่างแรกเลยคือ เพื่อให้ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาได้หยุดพักจากการเสริมสวยเสริมหล่อ เพราะคนโบราณถือว่าวันพุธเป็นวันแห่งพืชพันธุ์ ควรจะใช้เวลาลงสวนลงไร่ดูแลผลิตภัณฑ์นั่นเอง 2. และสำคัญที่สุดคือ มันคือการสร้างวันหยุดให้กับช่างตัดผม ลองคิดดูสิ ถ้าทุกคนมาตัดผมได้ทุกวัน ช่างตัดผมก็จะไม่ได้หยุดพักผ่อน การกำหนดให้วันพุธเป็นวันห้ามตัด จึงกลายเป็นธรรมเนียมให้ร้านตัดผมส่วนใหญ่หยุดทำการในวันพุธไปโดยปริยาย เป็นการจัดระเบียบสังคม และให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างชาญฉลาด
สุดยอดไปเลยค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่คิดถึงคนอื่นได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ จากเรื่องของบารมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน สู่การจัดสรรวันหยุดให้คนธรรมดา ลึกซึ้งมากเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะ ทุกข้อห้าม ทุกความเชื่อ หากมองให้ลึกลงไป เรามักจะเห็นความปรารถนาดีของคนโบราณซ่อนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความปลอดภัย เพื่อความเคารพซึ่งกันและกัน หรือเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต